สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมนะคะ มื้อนี้พ้อกับแม่จ๋ากับ สาวหล่าทักทายหน่อยค่ะ สาวหล่า สวัสดีค่ะ ทักทายคุณผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่จ๋ากับสาวหล่ามื้อนี้เราจะมา รีวิวนะคะ เทคนิคเฮ็ดจั่งใดนะคะเลี้ยงงัวแล้วให้งัวเชื่องนะคะ แล้วก็อารมณ์ดีนะคะ เราต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่ มาดูกัน มาเลยอ่างัวงัวตัวนี้ชื่อว่าข้าวสวยนะคะ เราก็ต้องเอิ้นชื่อเขานะคะ เอิ้นชื่อเขาบ่อยๆแล้วก็มีเวลาให้เขา มีเวลาให้เขาคือมีเวลาใส่ใจนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมาเกาใช้ไม้เกาแบบนี้ หรือว่าเราจะใช้ไม้ไม้ธรรมดาก็ได้ค่ะนะไม้ธรรมดาก็ได้มาเกานะคะ ก็จะเกาให้เพิ่นนะคะข้าวสวย เอิ้นชื่อเพิ่นบ่อยๆ จ้ะ แล้วก็มีตัวช่วยนะคะ เปิดเพลงให้ฟังนะคะ มีทรานซิสเตอร์นะคะ เปิดเพลงให้ฟังนะคะ
ขับสวยมั่วหาใหม่
ค่ะ จ้าข้าวสวยมองหาไม่นี่ค่ะ เกาเกาให้เพิ่นแล้วก็เอิ้นชื่อเพิ่น จ้ะ
สวยลูกหนูไปใส
ข้าวสวย อันนี้ข้าวสวยก็เป็นงัวแม่ลูกอ่อนนะคะ เพิ่งจะ
เป็นงัวเอฟหนึ่ง
เป็นงัว เอฟ หนึ่ง ข้าวสวยนี่ เอฟ หนึ่ง พ่อพ่อข้าวสวยนี่อ่าเป็น
พริกแดง
พริกแดง พริกแดงโชคดี
ใส่ลูกแดงดี
โชคดีเราได้อั่น ข้าวสวยออกมาเป็นตัวแม่นะคะ เพิ่นมีลูกแล้ว เพิ่นเป็นแม่ลูกอ่อน ลูกข้าวสวย ถ้าพ่อหยังก่อนหนู
ฮะ
ลูกข้าวสวยพ่อเพิ่นหยังก่อแตงโมน่ะ พ่อ พ่ออะไรนี่คือแม่ลูกอ๋อ pz หนึ่งสามศูนย์นะคะ พอดีช่วงนี้งัวน้อยหลายโตแน่ก็เลยจำสับสนกัน pz หนึ่งสามศูนย์หรือว่าปีศาจแดงนะคะ เพิ่นเป็นลูกของข้าวสวยนะคะ คืองัวตัวนี้
ลูกเขาสวยเป็นลูกเอฟสอง
จ้ะ แม่ลูกอ่อน นมก็กำลังบวมๆนะคะ สงสัยจะได้เวลาให้นมลูกแล้ว ลูกก็จักอยู่ไสมื้อนี้ก็ฝนตกนะคะ ฝนตกบ่ได้ออกคอกเลย อยู่ในคอกวนไป นะคะ วิธีอั่นคลายเครียดให้เพิ่นก็มามาเล่นมาเกาให้เพิ่นนะคะ แล้วก็ เปิดเพลง เปิดเพลงให้ฟังนะคะ เปิดเพลงให้ฟัง ฟังเพลง ฟังเพลง ฟังเพลงลูก
แม่ไปหาหนูหน่อยนะ
จ้า ลูกหนูอยู่ไส ปะ
หนูหนูอยู่พูดไปนอนอยู่พูดเบิด
จ้า แล้วกันเวลาเฮาเฮามีอั่น กล้วยเฮาก็เอากล้วยให้เพิ่นให้อาหารเพิ่นนะคะ มีหญ้าก็เอาหญ้าให้เพิ่น เพิ่นจะจำกลิ่นเราได้ เพิ่นก็จะจำกลิ่นเราได้นะคะ ของโปรดเพิ่นนั่นอันจะเป็นกล้วยสุกแล้วก็เป็นบักม่วงนะคะ ถึงหน้าฤดูกาลบักม่วงแล้วจักหน่อยบักม่วงสุกแม่ก็จะเอาบักม่วงมาให้หนูกินเด้อลูกเด้อข้าวสวย จ้า ข้าวสวย เดี๋ยวไปหาลูกหนูกันเด้อ ลูกหนูอยู่ทางนี้ ไปไปดูลูกข้าวสวยกัน เออไหน
ที่เห็นหนูแล้วชูคอให้เลย ดูนะ ก็เห็นหนูมาชูคอให้
อ่ะหนูเกาให้แจ็คกี้สิ ไปไป
แม่
โอ๊ย แจ็คกี้ยังไม่ถึงคิวหนูมามา
เฮ้ย
มาดูนี่ก่อน ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะลูกเขาสวย สาวแตงโม เพิ่นสีแดงสีสวยลูกเขาสวยก็เลยให้ชื่อว่าน้องแตงโม
แม่
จ้า
แจ็คกี้เมื่อกี้มันไปจูบฝา
น้องแตงโมนี่ก็บ่ทันได้ถึงเดือนอยู่เด้อ จ้าโอ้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 แจ็คกี้แจ็คกี้แจ็คกี้
นอนล่างอยาก
นอนลงอย่าเกาอย่าให้เกามาเกา อืม
แม่
จ้า ก็จะฟังเพลงไปนำนะคะ
หา
ฝนตกบ่ได้ออกคอกเด้อลูก เปิดเพลงให้เพิ่นฟัง หาหญ้าหายุงให้หรือว่าอั่นฝนตกเฮาไปหาหญ้าไปเฮาก็เอาฟางให้เพิ่นเฮามีห้ำเฮาก็เอาห้ำ
แตงโม
จ้า เฮามีห้ำเฮาก็เอาห้ำให้เพิ่นนะคะ
เบิ่งแม่
จ้า
ของหนูนะฟังหนูอะ
ตัวนี้เจ้าแจ็คกี้แจ็คกี้นี่แจ็คกี้นี่มากไข่เกา
เห็นไหมก็สู้คอให้เลย
จ้า แจ็คกี้นี่เป็นอันลูกพ่อ ลูกพ่อแจ็คพอตร้อยล้าน
เพราะว่า จะเพาะไล่ลายแม่สงกรานต์วัวใหญ่ใจดี
จ้า จ้า จ้าแต่ว่าเพิ่นนี่เป็นตัวผู้เด้อค่ะอายุได้เดือนกว่า
หนึ่งเดือนกว่าๆ
เดือนกว่า วันที่สิบหกอะค่ะว่าหันครบเดือนเพิ่น มื้อนี้ ก็เดือนครึ่งเนาะ ค่ะอายุได้เดือนครึ่งมาไข่เกา
เก้า
ค่ะขี้เล่นอารมณ์ดี เพราะว่าก็จะมีเด็กน้อยเนี่ยค่ะไหนเด็กน้อยหันหน้ามาเบิ่งเด็กน้อย หนูสาวหล่านี่วันหยุดหนูก็จะมาเล่นกับงัววันเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ปิดเทอมนะคะ ก็พามาเล่นมาเลี้ยงงัวนะคะให้สร้างความคุ้นเคย งัวน้อยกับเด็กน้อยก็จะเป็นอีหยังที่แบบถูกกันมากเขาจะมักเล่นนำกันตามประสาแบบวัย
แม่
วัยเด็กน้อยค่ะ
แจ็คกี้
จ้า แจ็คกี้
นี่เห็นไหมไม่ได้เลยนะ
อันนี้นะแตงโม เอิ้นชื่อเพิ่นนะคะเกาให้เพิ่นเอิ้นชื่อเพิ่นนะคะ นี่ค่ะเพิ่นก็จะมาลูบมาคลำมาจับมาบายอยู่สิล่ะค่ะเด็กน้อยเด็กน้อยกับงัวน้อยเป็นอิหยังที่มักกันเขาจะเล่นกันตามประสาตามวัยของเขานะคะ เจ้าแจ็คกี้เมื่อกี้นั้น ตัวนี้นะคะนี่ค่ะแม่เพิ่นสงกรานต์
ว่าใหญ่ใจ
จ้าสงกรานต์เนี่ยสงกรานต์แม่เพิ่นเป็นเป็นลูกกระทกนะคะ เนี่ยค่ะ สงกรานต์ นี่ค่ะ เบิ่งเบิ่งนมลูกกินนมคากแห้งนมเหี่ยนมเพิ่นเหี่ยวตาสะอยู่ หยอดเบิดล่ะค่ะ จอยแน่นิดนึงนะคะเป็นงัวแม่ลูกอ่อนนะคะกำลังขุนกำลังให้อาหารเสริม ให้อาหารเสริมเพิ่นซอยน้ำเพราะว่าลูกเพิ่นตัวผู้แล้วก็เขาอันพันธุกรรมเขามันมันใหญ่ละค่ะเพราะจะกินนมหลายเขาก็เลยต้องให้อาหารเสริมไปนำนะคะ นี่ค่ะสงกรานต์งัวเชื่อง เชื่องเชื่องจ้า เชื่องทุกตัวค่ะ แล้วก็จับบายได้นะคะ เด็กน้อยก็จับได้นะคะ นะคะเฮาก็มาเล่นนำเพิ่นดูๆนะคะ คือใส่ใจดูแลเพิ่นนะคะ ก็บ่ได้ดูแลหยังหลายดอก เพราะว่าเฮาก็มีอาหาร มีกล้วย มีบักม่วงเฮาก็เอาให้เพิ่น เพิ่นแนวเพิ่นมักเนาะ ค่ะ มีหญ้ามีห้ำช่วงนี้ก็กินหญ้ากินห้ำกินเฟืองไปซะก่อนนะลูกเด้อฝนตก จ้า นี่หนังย่านหนังย่าน ลูกเพิ่นก็จะเป็นอันเนื้อหนังคล้ายๆเพิ่นนะคะแล้วล่ะแจ็คกี้ไปไหนล่ะหนู
นู่น
นี่ค่ะ ตัวนี้ละลูกเพิ่น นี่แจ็ค แจ็คกี้ แจ็คกี้เอ้ย
แม่แตงโมอยู่นี่ให้หนูเก้า
พี่ เบิ่งเบิ่งเนื้อหนังเพิ่นแจ็คกี้ ดูดูดูจะมาไข่เกาอารมณ์ดีนะคะ
มันแม่แตงโมอารมณ์ดี
สงกรานต์ จ้ะสงกรานต์ อืมจับบายได้นะคะ สงกรานต์
แม่
เห็นลูกเข้ากล้องได้ลูก
แม่มาดูดิ
เป็น
แตงโมยืนให้หนูเกาอ่ะ
มันมันเป็นแบบว่า ที่แรกมาเฮ็ดที่แรกอะ ก็เมื่อยเรียกก็บ่มัก บัดนี้พอมาอยู่กับงัว อยู่ไปอยู่มามันน่ารักนะคะ มันเฮาอยู่กับเขาเขาก็เชื่องนะคะ
แม่แม่
แล้วเขาก็อันนี้เฮา เวลาเห็นมาเขาก็เอิ้นหา นะคะ มันก็เกิดความผูกพัน
แม่ดู
เมื่อย ถามว่าเมื่อยบ่เมื่อยนะคะ แต่ก็มีความสุขนะคะ การที่เฮาเมื่อยเฮาพักมันก็หายนะคะ แต่หันเมื่อยใจพักจักคืนก็บ่หายเด้อค่ะ ตัวนี้เป็นตัวซอยนะคะ เป็นยาชูกำลังเหมือนกับว่าได้มาชาร์จแบตนะคะ ในช่วงวันหยุดปิดเทอมเสาร์อาทิตย์นะคะเฮาก็มา
แม่แตงโม
ก็จะมาไฮ่มานามาลงทุ่งนะคะ
โม
เขาเมืองเขานามันก็มีแต่โควิดหลายเนาะ มาไฮ่มานามันมันสำบายใจดีนะคะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแนมไปไสก็สุดลูกหูลูกตา
แม่ดูแตงโม
อากาศก็บริสุทธิ์ โอ้ยจะแม่นเพิ่นอยากให้เกาเด้ยะพ่อ อันแจ็คกี้
แตงโม
แจ็คกี้
แตงโม
จ้าแจ็คกี้อันลูกพ่อแจ็คพอตเอ้ยบักร้อยล้าน อันซื้อเพิ่นอันบักแจ็คกี้พันล้านนะจ๊ะ แจ็คกี้
จะตีเนื้อหนังกำลังมา
แจ็คกี้พันล้าน โอ้เนื้อหนัง เนื้อหนังกำลังมาเบิ่งติล่ะค่ะเบิ่งเบิ่งหนังเพิ่น ย่นนะคะ จะใหญ่ขยายไปอีกนะคะ สามารถเป็นอันพ่อพันธุ์ต่อไปได้นะคะ มีอนาคตนะคะ ค่ะ
แม่ไปแล้วแตงโม
เออ เจ้าตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไรหนู
นางฟ้า
นางฟ้า นางฟ้า
นี่เป็นการแค่แตงโม
จ้า นางฟ้านี่อัน ลูกพ่อทศพล ทศ ค่ะไปแล้วไปแล้ว
นี่แม่ถ่ายแตงโมหน่อยมันอยาก
จ้า อยากเป็นดาราหน้ากล้องใช่ไหม
แม่เมื่อกี้หนูก็ให้แตงโมมันอยู่นิ่งๆให้เก่า
จ้าเอาไม้ไหมคะ จ้า นี่ค่ะไปไปเกาโอ้ยน่ะเห็นบ่เด็กน้อยจับบายได้นะคะงัวเชื่องนะคะ
ดูดู
เด็กน้อยก็เล่นนำเพิ่นก็เล่นนำเด็กน้อยมากอยากมาให้หาอยากมาหาอยากมาให้เกาให้นะคะ นี่ค่ะ
เอาอีกแล้วแตงโม
ค่ะ <laughs> อะแตงโม
สาแตงโม
สาวแตงโมเนี่ยค่ะพอได้หยอกนะคะพอได้ม่วนนำ
เออเกาให้อยู่
ค่ะ เห็นเห็นลูกม่วนมีความสุขนะคะคนอันพ่อแม่ก็ม่วนก็ดีใจนะคะ เพราะว่าบางเทื่ออั่นยุคโควิดมัน
เออแม่ช่วยหนูเกาหน่อย
มัน ยุคโควิดมันก็มีแต่เครียดนะคะ มีแต่คนเครียดนะคะบางเทื่อเราก็หาแนวมาผ่อนคลายให้เจ้าของเหมือนกับมาชาร์จแบตให้เจ้าของนำนะคะ ค่ะ
ช่วยหนูเกาหน่อย
อยู่แต่กับอันออนไลน์หลายมันก็เบื่อเนาะค่ะ มาหาแบบอยู่สิหากิจกรรมให้เพิ่นเฮ็ดนะคะแจ็กกี้เอ้ยเอาจ้าแจ็กกี้อันอันเนื้อหนังอันย่านตาสะตาสะหุ่นเป็นลันเป็นลันอยู่หุ่น
เกาเกา ฝุ่นกระแตงโม
<laughs>
เจอ
เป็นลันเป็นลันอยู่นี่ค่ะ นี่แหละค่ะอันเทคนิคเฮ็ดจั่งใดให้งัวเชื่องนะคะ แล้วก็จับบายได้นะคะ นี่ค่ะเฮามาเล่นมาเล่นนำเพิ่นใส่ใจเพิ่นนะคะ
แม่ทานจะฟัง
มาลูบมาคลำมาบาย จับบาย เกาให้เพิ่นนะคะ
น้องกาย
ค่ะ เอาหญ้าให้เพิ่นกินนะคะ แล้วก็เอาแนวเพิ่นมักก็จะเป็นกล้วยเด้อค่ะ เพิ่นมักกินกล้วยงัวพวกนี้มักกินกล้วยมักกินบักม่วงสุกนะคะจักหน่อยบักม่วงสุกหลายเดี๋ยวแม่ก็เอาบักม่วงมาให้กินนะหนูนะ อืมคันแข้ว <laughs> คันแข้วค่ะ แล้วก็เปิดเพลงให้ฟังนำนะคะให้เพิ่นผ่อนคลายบางเทื่อมันก็เหมือนกับว่าอั่นเราถูกขังเนาะมันบ่ได้ออกคอกค่ะถูกขังมันก็เป็นอาการเครียดๆเนาะเหมือนกับว่าถูกขังอยู่บ้าน อยากออกนอกบ้านก็บ่ได้ไปนะคะงัวเพิ่นก็เป็นคือกันเพิ่นมีชีวิตนะคะ ค่ะ จ้าสำหรับอันคลิปนี้ก็
คลิปนี้ก็
ขอขอบคุณเด้อค่ะ ที่รับชมนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังให้เบิ่งอีกคลิปต่อไปนะคะ
เป็นคลิปกันตายนะคะ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ
ไลค์กดติดแชร์กดตาม
เดี๋ยวก็จะหาคลิปอัปเดตต่อไปมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะก็จ้ามาลาท่านผู้ชมค่ะลูกก็ขอกราบขอบพระคุณเด้อค่ะ คุณผู้ชมที่รับชมนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ